สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เป้าหมายเขามีการตั้งธงเอาไว้อยู่แล้วสองข้อ คือ หนึ่ง เตรียมทำการรัฐประหารอีกรอบ หรือ สอง ทำให้ข้าราชการนายทุนและนักการเมืองฉ้อโกงเสียชีวิตถ้าประเทศชาติยังมีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองแบบนี้อยู่ คนที่เขาดูอยู่นั้นไม่ใช่พรรคการเมืองที่มาจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมเก่าเลย แต่มีกลุ่มขบวนการหลายชั้นที่คอยมองดูเกมการเมืองและพฤติกรรมของนักการเมืองและเป้าหมายของพรรคการเมืองที่กำลังเล่นบทละครอะไรกันอยู่ ประเด็นคือเมื่อพวกเขาให้ประชาธิปไตยคืนให้แล้ว แต่พวกคุณกลับคิดนำประชาธิปไตยมาแสวงหาผลประโยชน์ทางอำนาจการเมืองและคิดฉ้อโกงประชาชน ทำให้ระบบบริหารการปกครองผิดเพี้ยนไปหมดเพื่อการคงอยู่ของอำนาจพวกพ้องตนเอง และการคืนประชาธิปไตยให้พวกคุณไปแล้วกลับคิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันเสาหลักของราชอาณาจักรไทยที่มีคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศชาติเคารพและเทิดทูน ประเด็นคือไม่ว่าคุณจะเดินเกมแผนไหนก็ตาม เมื่อดูที่เจตนาและจะสร้างทฤษฎีสมคบคิดกันแบบไหนก็ตาม หากเป็นการส่อพิรุธไปในทางการใช้ประชาธิปไตยไปในแบบสองข้อแรก พวกคุณก็จะได้รับการตอบโต้จากสองข้อด้านบนเช่นเดียวกัน ให้นายสุทินคลังแสงเดินเกมออกกฎหมายห้ามทหารปฏิวัติรัฐประหาร ก็ไปเข้ากับแนวคิดของพรรคก้าวไกล นั่นคือการลดทอนอำนาจของทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ลง ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าต้องมีกลุ่มทุนน้ำเลี้ยงใหญ่ที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังของสองพรรคการเมืองใหญ่นี้หรือไม่ ดูผิวเผินเหมือนสองพรรคการเมืองใหญ่จะทำหน้าที่ปราศัยโจมตีกันในฐานะนักการเมือง แต่เบื้องหลังกลับมีเป้าหมายเดียวกันและมีท่อน้ำเลี้ยงใหญ่มาจากท่อเดียวกัน ที่พุ่งเป้ามาที่สถาบันพระมหากษัตริย์ พรรคเพื่อไทยไม่เคยมีนโยบายหาเสียงห้ามทหารทำการปฏิวัติ แต่มีใบสั่งให้พรรคก้าวไกลที่เดินเกมนี้มาตลอด แต่วันนี้พรรคเพื่อไทย ในฐานะที่มีอำนาจในกระทรวงสำคัญเลือกที่จะเล่นเดินเกมนี้ทันที และพรรคก้าวไกลพร้อมจะสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แม้ว่าในอนาคตพรรคก้าวไกลจะถูกสั่งยุบพรรค แต่ก็มีแค่เพียงกรรมการบริหารพรรคไม่กี่คนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่จะมีลูกพรรคจำนวนมากเตรียมไหลเข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อไทย หรือมีการเตรียมฟอร์มสร้างพรรคใหม่ขึ้นมาตั้งนาน เพื่อจุดเป้าหมายเดียวกันคือลดอำนาจทหารรวมไปถึงอำนาจของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ที่คอยปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่หมากเกมของสองพรรครวมไปถึงกลุ่มทุนใหญ่ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญ ก็กำลังเดินเกมที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเช่นเดียวกัน เพราะหลงคิดไปว่าอำนาจการปฏิวัติรัฐประหารนั้นเกิดมาจากนักการเมืองสายทหารพรรคอนุรักษ์นิยมเก่า จริงๆแล้ว นักการเมืองสายทหารหรือสายอนุรักษ์นิยมเก่าที่เข้ามาเล่นการเมืองที่ผ่านมานั้น เป็นแค่เพียงพวกกลุ่มทหารพาณิชย์เท่านั้น และมีนายทหารยศสูงนอกรีดนอกแถวมากมายที่ไปทำงานรับใช้กลุ่มทุนที่เขามองเป็นเรื่องปกติ แต่กลุ่มนักการเมืองและพรรคการเมืองและนายทุนใหญ่พวกนี้ไม่เคยรู้ว่า ยังมีกลุ่มคนที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติและปกป้องสถาบัน มีทั้งทหารตำรวจและพลเรือนที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่และไม่เคยคิดเข้ามาก้าวก่ายเรื่องการเมืองเลยสักครั้ง เว้นเสียแต่ หากนักการเมืองเหล่านี้มีพฤติกรรมฉ้อโกงประชาชน มีพฤติกรรมทำให้ประเทศชาติเสียหาย และมีพฤติกรรมคิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อไหร่ พวกเขาจะออกมาในทันที และคราวนี้ทำนายได้ง่ายมากว่า จะต้องมีข้าราชการเลวๆ นักการเมืองเลวๆ กลุ่มนายทุนใหญ่เลวๆ จะต้องมีใครสักคนโดนหนึ่งหรือสองข้อแรกอย่างแน่นอน ตราบใดที่คนพวกนี้ยังมีพฤติกรรมเลวร้ายอยู่แบบนี้ ปอลอ เชื่อว่าจะมีสุนัขจากพรรคการเมืองใหญ่ กลุ่มนายทุน และข้าราชการชั่วๆระดับสูงไหวตัวทัน และจะพับแนวคิดออกกฎหมาย ไม่ให้ทหารทำการปฏิวัติรัฐประหารนี้ลงในทันที ถ้าพวกคุณไม่มีพฤติกรรมและความคิดชั่วๆ ก็ไม่มีทหารจากกองทัพไหน เขาออกมาปฏิวัติกันหรอก มีแค่ทหารพาณิชย์แก่ๆบางคนเท่านั้น ที่เขียนเสือให้วัวกลัวแบบนักการเมืองพวกนี้หวาดกลัว และหลงเชื่อว่าเป็นผู้มีอิทธิพลมากมายที่สุดในกองทัพ เจอของจริงแล้วคุณจะหนาวที่พวกเขาทำตัวเงียบโดยตลอด คำพูดของสีจิ้นผิงได้พูดไว้อย่างน่าสนใจว่า จะหยุดนักการเมืองข้าราชการนายทุนที่โกงชาติได้ คือต้องทำให้เสียชีวิต Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ